สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผมพบกับผมหลังเกม War Robot ฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรม Giveaway ครั้งใหม่ของผมครับผมกิจกรรม Giveaway ครั้งนี้ ผมแจกปืน PRISMA ครับผม PRISMA หรือ PRISMA ก็เพื่อนๆก็อ่านเอาแล้วกันนะแต่ผมขออ่าน PRISMA แล้วกันเนาะเพราะมันดูเพราะดีครับผมปืน PRISMA ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม เรามาดูรายละเอียดกันสักหน่อยฮะนี่ครับปืน PRISMA นั้นตอนนี้ของผมเลเวลหกครับผมมี damage อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมยิงได้ในระยะหนึ่งร้อยเอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรครับ reload สิบสาม วินาทีในขณะที่ reload เนี่ยสามารถยิงได้นะทุกคนมาดูรายละเอียดครับผมปืนตัวนี้มี skill ที่ดีมากๆครับอ่าความสามารถที่ติดอยู่ในตัวปืนก็คือ ยิ่งอยู่ไกล สามารถจะเพิ่มความรุนแรงได้มากขึ้นนะทุกคนก็เรียกได้ว่ายิ่งไกลยิ่งแรง นั่นเองครับผมนะนี่ครับเขาเขียนไว้ชัดเจนนะยิ่งอยู่ ยิงในระยะการชาร์จใหม่ได้นะครับผมอ่านี่ครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะเป็นปืนจำพวกพลังงานครับ นะครับผมศัตรูอยู่ได้ผลครับในระยะไกลนะ นี่ครับ นี่ครับ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งแบบ ยังไงอะนะเอาประมาณนี้ครับตอนนี้ผมก็ติดให้เยเกอร์นะแต่ผมเองก็ไม่ได้ใช้เยเกอร์ครับเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเฉยๆ เพราะว่าเยเกอร์ยังไม่ได้อัพเลยอะทุกคนอัพไม่ไหวครับ มันเยอะเกินนะ หุ่นเยอะเกินตังค์ไม่พออัพครับสีเหลืองสวยนะ เออใส่สีเหลืองแล้วกันเนาะ นี่ครับ เหลืองครับ ผมเป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วนะก็มีประมาณนี้ฮะ นะแต่ขามันไม่สวยนะแต่สีมันสวยโอเคฮะสรุปเลย กิจกรรม Giveaway ครั้งนี้ผมแจกปืน PRISMA ครับก็คือตัวนี้ครับห้ารางวัลนะเดี๋ยวเราไปดูกติกากันเหมือนเดิมครับว่าเราจะต้องพิมพ์อะไรยังไงบ้าง ไปดูกติกากันเลย โอเคครับผมตอนนี้เข้ามาสู่กฎกติกามารยาทก็เหมือนเช่นเดิมฮะหนึ่งเลยกดไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับผมดีๆแล้วก็หาของดีๆมาแจกเพื่อนๆแบบนี้นะครับผม สองกด subscribe เพื่อให้ช่องของเรานั้นใหญ่โตมโหฬารไปมากกว่านี้ยิ่งขึ้นครับผมเพื่อความบันเทิงในความสนุกของเพื่อนนั่นเอง ขั้นตอนที่สามครับผม พิมพ์ แฮชแท็ก ครับ ดับเบิลยู อาร์ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตามด้วย win Prisma ตัว P เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากๆ มันจะเป็นตัวทำให้ระบบนั้นจับการ เรียกอะไรอะ ระบบตรวจจับ ไอ ดี ของเพื่อนที่คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ก็คือ W <laughs> ขอโทษทีฮะ แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตามด้วยคำว่า win เป็นตัวพิมพ์เล็กฮะ คำว่า Prisma P เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับผมนะครับ ตัว P นะฮะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ก็เขียนตามที่ผมเขียนนี่เลยครับผม เพื่อนๆดูรายละเอียดแบบนี้ก็เขียนตามนี้เลยครับ ก็จะทำให้ระบบเนี่ยตรวจจับเพื่อนๆ เวลาผมกดสุ่มเนี่ยหาได้สบายๆเนาะ ไม่ต้องกลัวผิดพลาดครับ ตามด้วย ไอ ดี ของเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยแพลตฟอร์มของทุกคนเลย แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มของเพื่อนเนี่ยเป็นอะไร Android หรือ iOS นะครับผม นะครับ Android หรือ iOS หรือแพลตฟอร์มของของคุณทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Steam เป็นอะไรคุณก็ลงมาเนาะ ว่าคุณใช้แพลตฟอร์มอะไรในการเล่นนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สำหรับกิจกรรม Giveaway ห้า Prisma ในครั้งนี้ฮะ ก็จะประกาศผลราวๆวันที่ สามสิบ ครับ แถวๆวันที่ สามสิบ เนาะ ก็คือของเดือนนี้ฮะ ก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับผม โอเค ผมจะขึ้นตัวอย่างตรงนี้ ไปจนจบคลิปเหมือนเดิมฮะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ดูตัวอย่างเนาะ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ผิดพลาด โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หรือไม่ก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆ ผมก็จะรีบนำมาเสนอกับเพื่อนๆ ทันทีเลย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, I'm in love, I'm in